But I need to tell you something. I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในรายการ Hard Gamer Channel นะครับผมกับ เกมที่เรารับชมคือ Minecraft นะครับผมมานะในเซิร์ฟซูก้านะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่า เอ้ยตีหนึ่งแล้วล่ะ นะครับผมมา คนรู้สึกคนจะนอนน้อยนะครับ คนจะน้อยน้อย น้อยดูดิน้อย น้อยจริงครับ17คนนะ แม่ เดี๋ยว skin คุณนะอันนี้ นี่มัน skin ทีวีไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว skin พี่เจมส์นี่หว่า แม่ เดี๋ยวเรามาทำอะไรนี้กันเนี่ย แม่ ขำอะไรไม่รู้ขำไว้ก่อน แม่ ตรงนี้เขา AFK นะสวน AFK นะครับผมสวน AFK ใช่บอกว่าไม่น่าใช่ แม่ ไอ้นี่คน ไอ้นี่มันคือคนที่ภักดีต่อผมที่สุดแล้วมั้ง คนนี้แหละ แหมนะเขาส่วนมากเขาจะ ชอบคุยกับผมนะนี่ไง นี่ไง นี่แหละครับผมเนี่ยคนนี้เป็นคนตลกครับติดตลกไอ้นี่คนเนี้ย หาใช้ได้อยู่ แม่ นี่ปวดหัวเลย ก็ตอนแรกผมถ่ายคลิปหนึ่งแล้วล่ะนะ แต่ด้วยเหตุใด มันได้มีเกิดคลิปมันยังไงก็ไม่รู้ก็เลยลบใหม่แล้วก็มาอัดใหม่นะผม นั่นแน่ ถามวันนี้มาทำอะไร ไม่ทำอะไรว่าง มันบินเล่นตอนกลางคืนนะ หลังไก่เปิด โอ้โห VIP กี่คนวะ หนึ่งคนแล้ว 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 สอง คนมั่งเลย